ใครที่กลัวห้องน้ำนะคะ มาที่นี่ได้เจอแน่นอน
มาจิลาลู
ชุดมงคือซากที่เรากินไว้ เอ่อของชื่อกับปรมาจารย์ตักหมอ ที่นี่มันมีกฎอยู่ว่า เรากำลังจะเดินทางไปสู้ผิงโกนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากเฉิงตูนะคะ ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ ไปค่ะ เราไปเจอกันที่สู้ผิงโกนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เราเข้าอำเภอเมืองม่วงจวง เมืองจวง อีก สิบนาทีเราจะได้แวะจุดพักรถ ตอนนี้นะคะเราก็แวะอยู่ที่จุดพักรถนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่มันมีกฎอยู่ว่าขับไประยะหนึ่งจะต้องมีการพักรถนะคะ เพื่อให้เครื่องพัก แล้วก็นี่คือจุดพักรถของเรา จะบอกว่าใครที่กลัวห้องน้ำนะคะ มาที่นี่ได้เจอแน่นอน
Oh no!
มันจะเป็นแบบว่าห้องน้ำเป็นรางที่ทุกคนจะเห็นหน้าเพื่อนๆของทุกคนตอนเข้า
不要吃皮，哎，不要吃皮。
ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินเปลือก
ไม่ต้องกินเปลือก
ประเด็นเลยคือกลัวข้อเปล่าหมดแล้ว
นะ
เรียกว่าอะไรนะ เจ้า
รสชาติเหมือนไอ้นี่
ซีกวนหนี
อร่อยอะคืออันไหนอะ
รสชาติรสชาติเหมือนองุ่นรสชาติเหมือนองุ่นแต่ว่าชิ้นใหญ่
อ๋อซื้อไปแล้วเอาเพิ่มไหม
อะไรอ่ะ
ซื้อแล้วแหละแต่ว่าเอาเพิ่มไหม
นี่มี
这个林地里面走久了，鞋子都容易打湿打脏的。呃，防水的鞋套等要带上。
ตรงนี้นะคะเขาก็มีของขาย เราอ้วกอ่ะ
红景天主要是预防高原反应，红景这样的超市了，所以我们都在这一站带上，都在这一站带。
เออ เฮ้ยไอ้สีดำนี่ก็น่ารัก ใบเท่าไหร่อะเจนิว เท่าไหร่อ่ะ
要什么？三十五，
สามห้า
三十五。
ร้อยห้าสิบบาท
เอาสิเอาอันนึงดีกว่าเผื่อกัน
เออ
อันนี้เปิดได้ด้วยนะ อันนี้คือพลิกไงแล้วเปิด
我们登山徒步的客人一定要到高原上注意安全，因为高山上是非常消耗体力的。
เอ้ย เออใบละสามห้า สามห้าหยวน
旅客朋友最好是带上面包、牛奶和自热米饭。
นี่ ของกิน เต็มเลยค่ะ
面包、自热米饭是高原上的最佳选择。方便面要谨慎选择，因为很多地方找不到开水。
ราคาก็แบบ ของกินเต็มเลย เฮ้ย อันนี้อร่อย
高原热量消耗比较快，大家可以带上巧克力等高热量食物，及时补充能量。越往上走，海拔越高，
สิบหยวน มาครับ
很多旅客都会出现高原反应而引起的身体不适。红景天口服液，大家要提前准备。高原很多酒店、宾馆都是环保型的，不提供一次性的洗漱
มีขนม อะไรอ่ะพี่ฟ้า
เนี่ยดูดิเหมาะกับเป็นเฉิงตูไหม
用品，牙膏、
อ๋อ
ที่ดูทิชชู่ยังเป็นแพนด้าเลย
牙刷、毛巾没有带的旅客不习惯，
แต่งงมากว่าสนิกเกอร์เยอะมาก
大家可以带上一些新鲜水果补充维生素。超市门口有各种应季水果可供大家选择。到景区游玩的旅客，每辆车都要在这里停留二十分钟，大家不要着急。
这个怎么卖的？五块一盒，อันนี้ก็คืออันละห้าหยวน
这里是大家进山的第一站，超市里物资齐全，明码标价，
好
且所有食品都是非常新鲜的，可供大家选择。高原气候变幻无常，早晚温差大，衣服没有带够的旅客要提前准备。
还有那个，คือเพิ่งลงรถกันหมาดๆเลยนะ เราเจอกับชาวเขา ถึงแล้วนี่คือบรรยากาศ นี่คือชุดชาวเขาที่อู้
เอาในคลิปนะคะ ก็มี
คนมาเต้นต้อนรับเราด้วยนะ
ใช่
อืม
ต้องใส่เสื้อที่เราซีเซียง
เดี๋ยวเขาจะให้ผ้าแล้วคล้องคอ
เดี๋ยวเขาจะให้ผ้าคล้องคอแล้วก็ เราต้องรับเลย
ล็อกเลย
มาจิลาลู
ไม่ใช่
咿呀来说嘞，啊哈咿呀来说嘞呀，亲热亲热呀亲呀呵哎，咱就哎咿耶喝不完，再也喝不完的再。
นี่เขาจะของผ้าให้เป็นพิธี ต่อไปเป็นทะเลสาบชื่อว่าอะไรนะคะ
อ่าทะเลสาบห้าสี
ทะเลสาบห้าสีนะคะ
อืมไม่ใช่ชีบะ
<laughs>
ขึ้นบันไดเหาะลงน้ำ
เขาเขียนว่าอะไรบันได
กำไรมันเอ้ยกำไรวะบันไดมันแบบมีความหมายอีปู้เซียงอี้ก็คือก้าวแรกคือการได้พบเจอกันก้าวที่สองก็คือการได้รู้จักกันก้าวเอ้ยการได้เรียนรู้กันก้าวที่สามก็คือการได้รู้จักกันที่เหลือไปแปลเอง
อืมเรือก็นี่ก็เรือไปขึ้นเรือใส่เสื้อชูชีพ
จริงเหรอ
อันนี้คือเป็นทีมแรกนะคะในการกินบาร์บีคิวบนเรือ
เราเป็นทีมแรกนะคะทุกคนเอาพูดต่อ
และนี่คือบรรยากาศ วู้ดู
เอาผลไม้ของเราที่เราซื้อมา
เราต้องไปหา
เอาตะเกียบให้นิวหน่อยมีปะขอตะเกียบหน่อยค่ะ
เออที่อย่างใหญ่
คือใช่มันซี่มันกว้าง
ไม่มี
อ๋อ
อ๋อ
โอเคละ มันไม่ต้องสอนอะไรละ
โอ้ยมันเอียง
เสร็จแล้วให้ใส่
ต้องนั่งห่าง
ก่อนเนี่ยฝั่งพวกเราอ่ะเนี่ยให้ใส่
ใส่ลงไปเลย
รอร้อนไหมเอ้ยรอร้อนใช่ไหม
เป็นมีเชฟได้
และนี่คือข้างหลังของเรา
งั้นเออ
บรรยากาศที่ทุกคนกำลัง
ตีหนูรบกวนขอถ้วยกระดาษหน่อยค่ะ
และนี่คือบรรยากาศบนเรือนะคะ คือซากที่เรากินไว้ <laughs> บรรยากาศสวยมาก โห ทุกคนคือน้ำใสมากข้างหลัง แล้วก็แบบเราก็เป็นทีมแรกที่ได้กินนะคะ โห อากาศ ถ้ามาหน้าหนาวนี่คือจะดีมาก ไปเปลี่ยนชุดกัน ชุดมง
ใส่ชุดมงแล้วมันถ่าย
ไปแล้ว
เพราะว่ามันสวย
แล้วก็แบบจับมือแบบแบบเป็นอีกเผ่าหนึ่งกับเขาอะไปเปลี่ยนชุดเผ่ามง
เอ่อเสื้อข้างในนะคะไม่ต้องไม่ต้องสีเหลืองเขาให้ใส่ในของ男生
都是เหรอ
对对，女生的是统一的，那上面民族服装。
แค่ถ่ายเดี๋ยวถ่ายเจ๊ก่อน
ทำไมเจ้าลูกซื้อเดี๋ยวให้ดูเจ้าลูกซื้อทำไมเขาใส่แล้วสวย ดูพวกเราดิ
ไปค่ะ เรากำลังจะไปขึ้นรถนะครับ
ดีนะของเรามันบังหน้า
เออดีนะบังตาไม่ค่อยเห็นทาง
เมื่อกี้เขาทำให้ใหม่แล้วเฟยก็คือมันปิดตาเกินไป มันมองมาเห็น
ขึ้นรถค่ะ
อ้าว
นี่นะคะ เราก็จะนั่งรถไปอุทยาน
และนี่คือพวกเรานะคะ ชาว
เย่กำลังไปไปข้างบนเขาบอกว่า
เชียงเชียง
สวยมาก
สวยมาก
ไปดูกัน
จ้ะอะไรนะจี้จิ๋วโก ถึงแล้วอีกจุดหนึ่งอุ้ยน่ารัก
ที่นี่นะคะมาถึงจุดข้างบนสุดค่ะในที่นี่ในเอ่อส้มผิงโกนะคะ ทะเลสาบยาวที่นี่สูง สองพันเก้าร้อย เมตรอย่างเช่นที่ได้มีกัน
对
สองพันเก้าร้อย เมตรนะคะ ถ้าใครมีอาการไม่สบายอ่ะอย่างแพ้ความสูงนะคะ บอกด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาก็มีเสริมออกซิเจนนะคะ
对，我们差不多走一百多米就到了长海的观景平台，我们可以可以到平台上拍会儿照片。然后这边呢，植被就非常的丰富了，已经现在。
ด้านหน้าเราเดินประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ
เดินหนึ่งร้อยเมตรก็ถึงจุดชมวิว
ยาว
อ๋อ ต้นไม้ส่วนใหญ่บนซ่งผิงโกเป็นหงหว้ากับไปหว้า
因为这个树木的生长要求不是特别的高。
เวลาอยู่ข้างบนนะคะ ต้องค่อยๆขยับตัวนะคะ เพราะว่าสูงมาก ออกซิเจนจะไม่พอ
红桦树的树皮在我们这边呢，以前没有纸的时候，我们就把那个红桦树的树皮给扯下来，当做纸张来用。
ไปค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นรถไปจุดต่อไปกัน ต่อไปเราจะไปทะเลสาบห้าสีนะคะ คล้ายๆกับทางจู่ใจโกนะ แต่ว่าอยู่คนละที่กันนะคะ เรากำลังเดินลงไปข้างล่าง เออ อันนี้สวยใช่ฟ้า
นั่งได้ปะนั่งตรงหินก่อนนะ
เฮ้ย เออ สวย
ไม่ต้องขอต้องยืนตรงนี้หน่อยเอายิบยิบเนี่ย
สวย
นะ
อันนี้นะคะก็คือตรงนี้ถ่ายรูปสวยมาก ทุกคนถ้าใครจะมานะคะ นี่
ไหนอาจจะไปนั่งตรงหินเนี่ย
เดี๋ยวขอด้วย
ไป
มุมนี้
เหมือนคนเป็นอันนี้อะโรคแบบถุงลมโป่งพองอะ
อะไรไหน
ท่านชุมหัวนะคะ
นี่คือทางที่เราจะเดินไปถ่ายรูปนะคะ
อ๋อต้นไม้ที่เขาใช้มาอธิษฐานค่ะ
อ๋อ
เขาจะ
ป้าขอพรกันเผื่อรวย
แขวนพรมแบบนี้ค่ะ
它不管是就是呃
ก็คล้ายๆคนที่เด็กเขาแขวนธง
许好运或者
ที่นี่มีต้นป้ายอยู่นะคะ ต้นแบบนี้ก็เป็นต้นหงขวา
而且这个树呢，也是这边比较有特点的，就是红桦树。
嗯。
它的树皮就可以一片片撕下来，然后当做纸张。
啊，刚刚说了。
以前的话就是可以作为书。
อธิษฐานเยอะเลย
หลายๆเรื่องเนี่ย愿得幸福平安，许下你的
อันนี้นะคะ เมื่อกี้นี้เรา
เมื่อเราบังคับพี่ฟ้า
อธิษฐานกับต้นไม้เขาจะเลือกต้นไม้ที่สวยที่สุดมาทำพิธีมาผูก ไม่เชื่อถามขงซื้อ ขงจื้อรุ่นใหม่มีกล้องลูมิก
และมีโทรศัพท์ซัมซุง
และมีกระเป๋าสะพาย ตอนนี้เรากำลังอยู่กับเอ่อขงจื้อกับปรมาจารย์ตักหมอ
ตะพุท
เพื่อจะเดินทางไปถ่ายรูป บนภูเขาอันแสนยาวไกล
อันนี้เราจะไปโทรศัพท์
ไปทะเลสาบห้าสี
เราจะไปนับสีกันนะครับว่ามีกี่
อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยนี่สวยอ่ะ
มันคู่รักเหรอ เงินเขียวครับทุกคนมันคู่รัก
โอ้โห
อืม เห็นแล้วทุกคน ทะเลสาบห้าสี อืม สวยมาก สวยมาก ว้าว
ลึกสิบเมตรเลยนะ
ลึกสิบเมตรโหน้ำใสมาก
ลึกสิบเมตรเลยทุกคน
แสงมันแข็งเนาะ
คืออันเนี้ยเขาบอกว่าจะเป็นรูปหัวใจ ฉางไห่นะคะ
ว่ากองทัพแดง
ความสูง
เคยมาอยู่
สองพันเก้าร้อย เมตร
เมาเซียนป่าเดือน แล้วก็เดินทางไปผ่านสงพาน แล้วก็ไปทางการซูค่ะ ตอนนี้นะคะมีมุมถ่ายรูปสวยๆ ตรงนี้นะคะเขามีเขียนตัวอักษรภาษาจีนสีแดงๆเห็นไหมคะ
ค่ะ
เรียกว่าหงจินลู่
หงจินลู่เขียนว่าหงจินลู่
หงจินกองทัพแดงค่ะ
กองทัพแดง
ลู่ถนน
ไหนอะคะตรงไหน
ทหารกองทัพแดงเคยเดินทางมาผ่านที่นี่
นู่นไง นู่น
อ๋อหงจิน
ทหารชุดแดง
ใช่ ใช่ทหารกองทัพแดงค่ะ
กองทัพแดงเคยมาเดินผ่าน
ถ้าไปถึงสงพานนะก็
โห ไปค่ะ ตรงไปต่อ เฮ้ย น่ารัก เจ๊ฟ้านี้ โอ้
อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่แล้วแต่ว่าน้ำน้ำเยอะ
สีน้ำในกล้องคือสวยมาก
เปิดเผยที่ไหนบอกละครช่องเจ็ดที่มันจะมีเป็นเมืองบาดาลใต้น้ำอะ
คือตาว่าจะเห็นไม่เขียวแล้วแต่ในกล้องคือเขียวมากพอแบบเก็บแสงได้แล้ว
จริง จริง สวยจริง ดูข้างๆสิ เป็นน้ำตกนะ ข้างขวามืออ่ะ เป็นน้ำตกยาว เรากำลังจะลงไปดูแม่น้ำที่อยู่ข้างล่าง โอ้ กำลังจะลงแล้วนะคะ โหทางลง โห น้ำใสมาก ใสมากทุกคน และอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของ โห สวยเกิน สวยจริง
โอเคขอบคุณครับ
เราเพิ่งมาเริ่มปล่อยเดือนเจ็ดเอง ปล่อยแต่ละตอน เพราะเราสะสมไว้ก่อน